สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวรินทร์แผงสีนักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้นะคะเราจะพาไปรับชมความน่าสนใจของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณกันนั่นเองค่ะ จากนักข่าวพลังดีนะคะ อยากทราบประวัติเรือ พระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ
เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 องค์นี้เป็นหนึ่งใน เรือพระที่นั่งสี่ลำ ที่ ใช้ในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในปัจจุบันนี้นะครับเรือลำนี้เนี่ยก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2536 แล้วก็เสร็จสิ้นประมาณปี 2539 ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับทรงครองศิริราชสมบัติครบ 50 ปีครับก็ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า นะครับโดยแกนนำก็คือกองทัพเรือเนี่ยก็ได้จัดทำโครงการ สร้างเรือลำนี้นะครับเพื่อที่ถวายเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน แล้วก็ได้อัญเชิญเรือลำนี้นะครับในการเสด็จพระราชดำเนิน ในขบวนพยุหยาตราชลมารคเมื่อ
ณตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เป็นที่เก็บรักษาเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเอาไว้นั่นเองค่ะ ขอทราบลักษณะของเรือนารายณ์ทรงสุบรรณได้ไหมคะ
ลักษณะของเรือนารายณ์สุบรรณเนี่ยคือเล่ากันมาจริงๆแล้วนารายณ์สุบรรณเนี่ยเป็นเรือตั้งแต่รัชกาลที่3เดิมแล้วเรือนารายณ์สุบรรณเนี่ยเป็นรูปครุฑอย่างเดียวไม่มีพระนารายณ์ ต่อมาเนี่ยในรัชกาลที่4เนี่ยเชื่อกันว่าครุฑเนี่ยเป็นพาหนะของพระนารายณ์ก็เลยโปรดเกล้าให้สร้างพระนารายณ์เนี่ยอยู่เหนือครุฑ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากคำว่ามงคลสุบรรณกลายเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณตอนที่เราทำการสร้างหรือต่อเรือถวายกับพ่อหลวงแล้วเนี่ย เราได้ใช้ของเดิมเป็นแม่แบบในการสร้าง ลักษณะก็คือเป็นรูปครุฑกับพระนารายณ์ พระนารายณ์คือจะมีหมดสี่องค์กรมีจักรกระทาตีสังที่เห็นอยู่นะปัจจุบันที่เห็นอยู่ตรงบนเรือของจริงนะลูกนะแต่ของเดิมก็จะมีอยู่เหลือเพียงแค่ส่วนโขนเรือเท่านั้นเองเราจะไม่เรียกคำว่าหัวเรือเราจะเรียกคำว่าโขนก็คือส่วนหัวลูก
มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เพิ่มเติมก็คืออยากให้ ประชาชนหรือคนไทยทั่วประเทศ เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์เยอะๆอันนี้คืออยากให้มาดูว่าคือลักษณะว่าเรือนี่เป็นยังไงเข้ามาดู เกี่ยวกับลวดลาย วิธีการลงรักปิดทองประดับกระจกเขาทำกันยังไง คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือจะไม่ค่อยรู้แล้วว่า ขั้นตอนในการทำยังไงแล้วมันสวยงามมากขนาดไหนคือฝากว่าอยากให้เข้าชมมาดูที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์เยอะๆนั่นเอง
และนี่นะคะก็คือความน่าสนใจของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนั่นเองค่ะนี่นะคะนักข่าวเยาวชนพลังดีขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ